ฟังนะหนู อืม ใช่ที่สุดเลยล่ะ คนเห็นแก่ตัวเนี่ย จะไม่มีสำนึกและไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง เออ หวังแต่ได้ หวังแต่เอา อย่าคิดว่าเขาจะเห็นใจเรา เมื่อไหร่ที่เราให้เขาไม่ได้ เราก็คือเปลี่ยนไป แต่เขาไม่ได้มองนิสัยของเขาเลย ว่านับวันยิ่งเห็นแก่ตัวขึ้น อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น้องเข้ามาปรึกษาเนาะ กับการให้ไม่รู้จักพอนะคะพอไม่ให้กล้าติกล้าว่ากล้าตำหนิพี่สาวที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง ทั้งๆที่เขาทำงานงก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 เนาะแล้วก็ช่วยเหลือมาเป็นเวลา ยาวนานจนถึงวันนี้มีอายุมากขึ้นนะเออภาระครอบครัวตัวเองก็มี ก็อยากจะปล่อยวางบ้างอ่าพอเอ่ยออกไปทั้งแม่ทั้งน้องอ่าทั้งพี่กลับกลายว่าเราเห็นแก่ตัวทั้งๆที่ผู้ให้ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากผู้รับเลย แม้แต่น้อยทุกอย่างเป็นเงินนะเออ เอ่ยเงินได้เงินคือดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้เงินนะ ก็เป็นคำพูดที่กระแทกแดกดันให้เจ็บปวด มันเป็นอย่างนั้นทีหลีเขาเห็นแก่ตัวนะเขาคนไม่คิดถึงค่าของเรา แต่เขาใช้คำรุนแรงกับเรา เราก็ต้องรู้ตัวและหยุดซะ อย่าไปเสียใจที่จะปล่อยเขาไปนะฮะในเมื่อเขาไม่เห็นค่า เราก็ต้องถอยหลังมารักตัวเอง เราให้เขามามากพอแล้ว เขายังไม่มีสำนึก อ่าเขายังไม่คิดถึงคุณค่า อ่าในช่วงที่เขาได้มา มาณวันนี้พูดใหญ่พูดใส่นะ เออ นั่นแหละ นิสัยของเขาจริงๆ ถึงเวลาที่ตัวเองจะต้องเลือกและถอยหลังมารักตัวเอง การให้อภัยคนที่เห็นแก่ตัวนะ คนที่เอาแต่ได้ คนที่ไม่มีน้ำใจที่ย้อนคืน พอไม่ได้แล้วด่าซ้ำเนี่ย บอกเลยเรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ ให้เจ็บซ้ำๆไม่แก้ไขนะอืม ปัญหานี้ให้จบ เพราะการแก้ไขนั้นก็คือการหยุดที่ตัวเรานะ เราหยุดเขาไม่ได้ เราหยุดความต้องการเขาไม่ได้ เราเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้ เราก็ต้องถอยหลังมาเปลี่ยนตัวเอง มารักตัวเอง ให้อภัยแต่ไม่เอาอีกแล้ว อืม ปล่อยไปเลยนะ แม่เก่งคักแต่ละคนนี้ก็ได้ ชนิดถ้าบ่ได้แล้วปากใหญ่ว่าเขานี่แม่ ถ้ายายจ๋าเจอนะ บอกเลยว่าขอบคุณ อืม เขาเก่งไม่มีเราเขาอยู่ได้ เออเขาเห็นเราเป็นเพียงแค่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่มีคุณค่าอะไรเลยนอกจากนั้น พอไม่ได้ขึ้นมาเราก็เป็นหมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้มแข็งตัดใจ อ่าเนาะไม่เหลือใคร ตอนที่เราเหลือเงินอยู่ในกระเป๋า support ตัวเองดีที่สุด อันนี้พูดจากใจเลยนะ กับคนที่พูดวันเนี้ย พินิจพิจารณาเอา อืม หยุดกรรมด้วยตัวเองได้ด้วยการถอยหลังออกมา หยุดหยุดหยุดที่ตัวเรา ปล่อยวาง ไม่ต้องไปนั่งเสียใจกับคำพูด อ่า เสียใจกับสิ่งที่เขาว่าเขาติ เราให้มามากพอแล้ว จบสักที แต่ถ้าเรายังไปวิ่งตามยิ่งเขาด่าแล้วเรายิ่งห่วงยิ่งคิด เออ นะ ว่าเป็นดั่งปากเขา เขาก็ยิ่งเหยียบอยู่บนหัวเรา ไม่มีคำว่าถอยหลัง แรงเรามีพอไหม เงินเรามีเท่าไหร่ตอนนี้ อ่า อายุเราเท่าไหร่แล้ว แล้วเงินไว้ support ตัวเองมีหรือยัง คิดจะทำงานหาเงิน support คนอื่นอยู่แบบนี้ ได้อีกนานแค่ไหน ถ้าเราน็อกเราล้มนะ เราจะไปไขว่คว้ากับใครได้ อันเนี้ยพินิจพิจารณากันให้ชัดเจนเลยนะทุกคน อืม ใจดำวันนี้เพื่อตัวเอง ถ้าใครจะว่าเราเลวเนาะ พี่น้องจะว่าเราเลว ก็แล้วแต่เขาเถอะ เพราะคนที่พูดออกมาจากปากได้ขนาดนั้นก็คือเขาเห็นแก่ตัวที่สุด ไม่เคยเห็นคุณค่าเรา ไม่ได้คิดว่าเราเป็นพี่น้องเขา เหมือนกับหัวใจเรารักและให้เขา นะ เพราะเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์แลกมาด้วยแรงกายแรงใจ เนาะ อืม ไม่ได้เก็บก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้ช่วยเหลือทุกคน แต่สิ่งที่คน ที่ได้รับกับให้แต่ความเจ็บปวด กระแทกกระทั่ง ตามอารมณ์ พอไม่ได้ดังใจ เราผิดเองที่เราตามใจเขามาจนถึงขั้นนี้ ยายจ๋าบอกแบบนี้เลยนะ ถ้าเรากำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะไม่เตลิดเติดเติงมาจนถึงวันนี้ เขาจะได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขู่ มาดุมาว่าเราหรือว่า เอ่อ เราเห็นแก่ตัว ทั้งๆที่เราให้เขา เราผิดเอง ทำไมยายจ๋าถึงใช้คำนี้กับทุกๆคน เพราะถ้าเราผิดเราจะแก้ไขอยู่ที่ตัวเรา พอแล้วนะ เราดีเกินไป เขาไม่ได้เห็นค่า พอแล้วนะ วันนี้แรงเราหมดแล้วนะ เออ ถ้าเราไม่เก็บให้ตัวเองวันนี้ ตอนที่ทำงานไหว ถ้าเราน็อก อืม ป่วยไปใครเขาก็ไม่เอาเรา ภาพที่เห็นณปัจจุบันมีแต่เขาจะกอบโกย เออ สาวเอากับเรา แล้วเราล่ะ มีไว้ support ตัวเองหรือยังย้ำซ้ำๆ ถ้าเราทำงานไม่ไหว ใครจะเอาเรา ถ้าผัวทิ้งเรา มีใครมาช่วยแก้ไขชีวิต แต่ปัญหาพี่น้องทางเมืองไทยนะ คนนั้นเป็นนั่นคนนี้เป็นนี่นะ แม่เจ็บป่วยคิดเผื่อแม้กระทั่งคนไปดูแลน้ำมอกน้ำมัน แล้วใครคิดกับเราบ้าง ปัญหาทุกคนเมียฝรั่งทุกคนมักได้รับเสมอ และเป็นผู้แก้ไขปัญหาของทุกคน แต่พอถึงเวลาปัญหาของเมียฝรั่ง ไม่มีใครอยากรับรู้เฉยถามว่าสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง ไม่มีค่ะ สายพี่น้องเพียงเข้ามาเพียงแค่ว่า นอกตอนเขามีปัญหาเท่านั้น นั่นคือเราเป็นความหวังของทุกคน แต่เราหวังกับทุกคนไม่ได้มันคือความจริง คนเก่งแกร่งนะคะมักจะยืนร้องไห้อยู่คนเดียว อืมแต่อกของคนเก่ง เป็นที่ซบ ให้กับพี่น้องทุกคนได้เสมอ เราได้ทำมาในช่วงหนึ่งของชีวิตแล้ว อืม ถึงณวันนี้เราก็ควรผ่อนผันเราก็ต้องหยุดเพราะถ้าเราล้มบอกเลยย้ำซ้ำๆเราร้องไห้หรือเราล้มหรือเรามีปัญหาชีวิต เราลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเองจริงอยู่เราภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำแต่คนเก่งใช่ว่าจะไม่ต้องการกำลังใจใช่ว่าจะไม่ต้องการ อ่าคนใส่ใจหรือว่าน้ำใจ จากคนที่เรา เคยช่วยเหลือนะทุกคนเหมือนยายจ๋ากลับไปบ้านโอ้ไปกลับกินข้าวกับพี่ชายพี่ชายจ่ายค่าอาหารให้ครั้งนึงโอ้โหฝรั่งก็ปลื้มยายก็ปลื้มชีวิตฉันอยากเป็นแบบเนี้ยไม่มีตังในกระเป๋าแล้วไปกับใครก็ให้ใครจ่ายให้กินอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นโมเมนต์นั้นนะจริงๆ เออแต่ในกลับกันก็คือ โมเมนต์เราคือกระเป๋าตังค์นะจะฉีกจะมีหรือไม่มีถ้าไปนั่งแล้วเราคือคนจ่าย <laughs> อันเนี้ยเปรียบเท่าแล้วเล่าสู่กันฟังเนาะอืมขอให้เราถอยหลังมากำหนดทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าเราทำถูกตั้งแต่ต้นเราก็จะภูมิใจกับครอบครัวทุกอย่างนะเออแต่ถ้าเราเอาความใจดีจนเขาเบียดเบียนเราจนเราลำบาก อ่าณวันนี้ยังไม่สาย ที่จะหยุดแล้วถอยหลังมา save ตัวเองถึงแม้เราจะเสียใครเพราะเราไม่ให้ใครจนเขาให้เขาจนเคยตัวณวันนี้เขารับไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปอ่าอย่าลืมว่าอืมเราขาดเขาเราไม่ตุย เราขาดพี่น้องเราสบายเงินทุกบาททุกสตางค์เก็บอยู่กับเราอ่า ถ้าเขาคิดจะตัดเราเวลาเขาลำบากจริงๆหรือปัญหาเจ็บป่วยเนี่ยเขาไม่มีเราตัวเขานั้นเนี่ยลำบาก นะที่ผ่านมาให้ง่ายจนเกินไปเลยไร้ค่าวันนี้ต้องพินิจพิจารณาอย่ากลัวว่าใครจะทิ้งเรา เพราะทุกๆวันเนี่ยตลอดชีพชีวิตเราเนี่ย นะยืนอยู่คนเดียว แล้วอุ้มทุกคนจริงๆแล้วมีพี่มีน้องสามสี่ห้าคนเนี่ยเราตัวคนเดียวถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น เขาก็น่าจะอุ้มเราได้ แต่ไม่ใช่อย่าหวัง เพราะมันเป็นไปไม่ได้นั่นคือภาพความเป็นจริงที่เราเห็นแล้วเราจะไม่เซฟตัวเอง จริงเหรอ ยายจ๋าขอถาม ชัดๆนะแล้วก็ตอบตัวเองด้วย ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปไหมนั่งร้องไห้กับคำพูดของพี่น้อง เสียใจกับคำเขาดุด่าแต่ก็ทิ้งเขาไม่ได้ทั้งๆที่แรงเราไม่ไหว อ่อนลงทุกวันอ่อนลงทุกวัน เลือกเอา นะ